สวยงาม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องคะวันนี้พบพ้อกันกับนิลุยชาแนลคือเก่าคือเดิม มื้อนี้อยู่บ้านสวนพี่น้องขาเพราะว่างานยกเลิกบ่ได้ไปนะคะฝนตกไม่สามารถที่จะทำการแสดงได้นะคะที่น้ำขุ่นอาจจะภาพอ่าเพิ่นโทรมาว่าเวทีอ่ะ คือน้ำท่วมสนามนะคะบ่สามารถที่จะทำการแสดงได้ก็เลยบ่ได้ไปแสดงนะคะก็เลยถูกยกเลิกนะคะมื้อนี้นะคะ ก็เลยบ่ได้ไปทำการแสดงผู้อื่นก็มาลุ้นกันอีกเทื่อพี่น้องหาว่าจะได้ทำการแสดงบ่เพราะว่าต้องเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน คือพื้นที่อาจจะฝนตกฝนหยังแล้วก็แสดงบ่ได้ก็งานเดือนกรกฎาคมนี้ลุ้นเอาเลยพี่น้องคะว่า ห้าสิบห้าสิบคือ เล่นกับไม่ได้เล่นเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกมาเจ้าภาพเพิ่นก็จะเลื่อนงานไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะคะต้องเข้าใจนะคะ วันนี้นะคะ จะมาเปิดของขวัญนะคะ พี่น้องคะเป็นรูปภาพนะคะบ่ฮู้ว่าผู้ใดส่งมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดของขวัญนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรนะคะอาจจะเป็นรูปภาพแล้วพี่น้อง
แม็กแม็ก
เอามีอะไรเลย
มาเอานี่ให้ให้หน้าเนี่ยลูกไว้อยู่โต๊ะนี่หาเข้ามารับแม่ใหญ่คำเลาะแม่อยู่เจ้าของอ่ะล่ะคำเลาะกับแม่เย่าล่ะคำเลาะ
เจหญิงเว้าให้น้อง
จนเปลี่ยนชื่อ
ยังก็ไปตั้งชื่อน้องว่าคำรอ
โอ้กะขลาคำแพงเนาะคำแพงคำเลาะเนาะคำเลาะ
อืม
อืม
อืมอ๋อมันมีที่ต่อด้วยนะ
อืมคืองามแท้
คือว่ามีจดหมาย
นี่ตะลูปหล่น
ผู้ใดเนาะฝากมาบ้าน
สวยงามค่ะ
สวยงามมากนะคะ
มันคือบ่งามแท้
ฮะ
สวยลอยอยู่อืม
งามมาพี่น้องคอยค้นหาจดหมายหน่อยกัน
มีบ่เนาะ
คือว่ามีจดหมายหน่อยข่อยก็สิฮู้ว่าผู้ใดส่งมาจ่าหน้าซองหาดใหญ่สงขลาพุ่นเด้อพี่น้อง
บ่มีชื่อเลยบ่
บ่มีคืออยู่ไกลแท้เดี๋ยวค้นหากันพี่น้องว่าจากไผขับไข่ขับข้าว่ามีผู้ขอทีอยู่อยู่หาบ่เจอแล้วบัดไม่แน่ใจว่าจากใครนะคะหาบ่พ้อพี่น้อง
ส่งมาแต่หลายมื้อเดะเนาะมันอยู่ไกลมันบ่ฮอดง่ายเนาะ
แม่นน่าจะมาแต่หลายมื้อแล้วแต่วันที่เท่าไหร่บุนี่คุณอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษ
ใช่
ภาษาอังกฤษอ่านมั้ง
อืมอ่านออกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
C H อะไรนะ ชื่อหยัง
ทิชา
ทิชา
ปรินติ้งว่าซั่น
ค้นหาก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง C H
เขาเจ้ามีร้านกันเดะนี่ เพิ่นมีร้านเฮ็ดรูปเดี๋ยวนี้
ฮะ
จั่งว่าปรินติ้งน่ะ
C H ยัง
C H I C S A C H I C H A แล้วก็ Printing P R I N T I N G มีเบอร์โทรเพิ่นอยู่เดะนี่ โทรอยู่บ่
บ่มีคนหาเฟซบ่คืนบ่คุณ ก็ผู้ใดที่อ่าส่งมานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่น้องขาอ่าทักมาหานี่ด้วยเด้อนี่ด้วยบ่ฮู้อีหลีจื่อบ่ได้เพราะว่าคือมีคนขอที่อยู่เยอะมากนะคะ แต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดขอไปแน่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ฮู้อีหลีว่าผู้ใดส่งมานะคะ ใครที่ส่งมาก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวยงามมากนะคะ พี่น้องขาเป็นรูปที่สวยมาก ตัวจริงสวยจังสิอยู่บ่
ชัยชาหรือชิชา C S I
เฮ้อตัวจริงสวยจังสิ
เอองามอีหลี งามคือเจ้าของนั่นล่ะ ตัวจริงก็สวยจั่งซั้นล่ะ ยามแต่งตัวขึ้น
ยังมาแต่ง
ยามแต่งตัวก็สวย ยามบ่แต่งก็สวยเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวแล้ว
<laughs>
สวยงามมากนะคะ สวยงามมากขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่บ่ว่าจะเป็นเฮ้าไปล่ำอยู่ไสกะ พี่น้องที่ว่าบ่ทันได้พ้อกันเพิ่นกะเอาเค้กวันเกิดย้อนหลังมาให้นะคะ แล้วก็เอาอ่าของขวัญวันเกิดย้อนหลังมาให้แบบว่า คือแบบไปล่ำเพิ่นก็เอามาให้ย้อนหลัง คือแบบทั้งเดือนอ่ะ คือแทบจะเป่าเค้กหลายมือเลยนะคะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณอาแมวนะคะ คุณอาที่เอาของขวัญวันเกิดมาให้มือนั่นนะคะ เป็นผ้าห่มนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ฝากมีอะไรต่อมีอะไรมาให้นะคะ และก็ทั้งเอาเค้กทั้งเอาของขวัญมาให้ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่รักนิลุยเด้อพี่น้องขอบคุณค่ะ เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนิลุยชาแนลด้วยนะคะ